สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถไฟช่วงบ่ายที่บริเวณรังสิตนะครับจำนวน 5 ขบวนครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 10 พฤษภาคม 67 ครับ ก็เริ่มต้นด้วยขบวนแรกนะครับ เวลา บ่ายโมง32 นาทีครับ ก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 234 ครับ เดินทางจากสถานีสุรินทร์นะครับ ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ Ordinary Train number 234 from Surin to Bangkok เป็นรถจากฮิตาชิทำขบวนมาครับ หมายเลข 4504 นะครับทำขบวนมาครับ สำหรับวันนี้นะครับขบวน 202 ยังไม่ผ่านไปนะครับ ก็ล่าช้าหนักครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าเราจะเจอขบวน 202 ตอนไหนครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ถัดมาเวลาบ่ายโมง51 นาทีครับ ก็เป็นขบวนรถธรรมดานะครับที่ 211 ครับ เดินทางจากสถานีกรุงเทพไปยังสถานีตะพานหินครับ Ordinary Train number 211 from Bangkok to ตะพานหิน รถจักรทำขบวนนะครับ ก็เป็น อัสตอมนะครับหมายเลข CC02 ครับมีรถไฟฟ้าวิ่งตามมาด้วย ต่อมาเวลา 14:05 นาทีครับบ่าย 2:05 นาทีครับก็เรายังอยู่ที่เดิมครับ ก็มีขบวนรถมานะครับ เป็นรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 72 อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ ขบวนนี้ ก็มาตามเวลานะครับ Express Rail Car Number 72 from อุบลราชธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ งั้นหมายความว่าขบวน 202 ของเรานะครับ ก็โดนแซงนะครับ รถดีเซลรางนำขบวนเป็น THN นะครับ หมายเลข 1105 นะครับ ขบวน 202 น่าจะโดนเก็บนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ผ่านมาไปอีก 10 นาทีครับ ก็เป็นเวลา 14:15 นาทีครับ รถธรรมดาขบวนที่ 202 พิษณุโลกกรุงเทพนะครับ ถึงได้ออกเดินทางจากสถานีรังสิตมาครับ Ordinary Train number 202 from พิษณุโลก to Bangkok วันนี้ล่าช้าหนักมากนะครับ รถจากขบวนเป็นฮิตาชิหมายเลข 4515 นะครับ แม่มีรถไฟฟ้าสีแดงวิ่งตามไปด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ขบวนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็เวลาบ่าย 2:38 นาทีนะครับก็เป็นรถเร็วที่109ครับ เดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับไปยังสถานีเชียงใหม่ครับ รถจากอัสตอมทำขบวนมานะครับตอนนี้ กำลังข้ามคลอง RangSit ครับ Rapid Train Number 109 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to เชียงใหม่ สำหรับรถจากทำการนะครับก็เป็นอัสตอมหมายเลข 4121 นะครับ ก็สีสดใหม่เลยครับก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ